สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับนะ หลังจากที่เฮาลงคลิปไปเนาะว่ายังต๊อกปวดขา เจ็บขาแฮงว่าซั่น ไปหาหมออยู่โรงพยาบาล หมอก็ฉีดยาก็แล้ว ยังบ่ไข้ขึ้น ก็ได้เขียวขึ้นมาพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ มหาชัยนะครับเนาะ นี่พายังต๊อกมาทำการขอขมา ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางที่เพิ่นไปลบหลู่ ไปขึ้นกกบักม่วง เพิ่นไปปีนขึ้นกกบักม่วง หรือว่าอาจจะกินเหล้าหลาย แต่เฮาก็เฮ็ดไว้เพื่อความสบายใจ เอาซื่อซะ หน้าตาหมองว่ะ เนี่ย เฮ้ย เข้ามา ยังไง
ขันห้า
ขันห้า มาขอขมาบ่
แม่น
โอ้ หน้าตาหมองคล้ำแล้วมื้อนี้ ลงหน้าหน้าท้องให้อีกจักมันยังเหรอ <laughs> โอ้ หน้าตาบ่สดชื่นแน่ๆ ครับพี่น้อง คนป่วยเนาะ จักสิได้เล่นน้ำสงกรานต์หรือบ่ เฮาก็บ่ฮู้ แต่ว่าต้องเฮ็ดให้เพื่อความสบายใจของเพิ่น เพราะว่าไปหาหมอ หมอว่าฉีดยาแล้วคันบ่เซานี่ก็ตัดขาถิ่มหรือก็ผ่าตัดได้ว่าซั่น แต่ว่าเฮาก็เดินทางวิทยาศาสตร์ก็ไปแล้ว มาเบิ่งทางนี่เบิ่ง เพื่อว่าอาจสิเซาก็ได้นะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ คลิปนี้นะครับ เพราะว่ายังต๊อก เปลี่ยนมาเบิ่งพี่น้อง ไป เป็นหยังคือว่ายังต๊อกมาขอขมา มันเคยมีตำนาน มันเป็นตำนานหรอก ทีมงานเห็นเจ้าที่เจ้าทาง เห็นผู้หญิงเนาะ ไปยืนอยู่นี่ล่ะ ยืนอยู่พวกมัน ยืนประมาณนี้ ยืนเนี่ยเบิ่งทีมงานกินข้าวอยู่หั่น ยังสูบยาอยู่หั่นว่าซั่นซะ ยืนอยู่นี่ ยืนย่างไปหาเลย ย่างเล็งไปหาเลย แล้วก็หายไป แล้วก็เกิดเข้าฝัน ถืกเลขกันสนั่นฟันเพือดหลายงวดละ แต่คุมื้อนี้บ่ฮู้ซ่า คาแต่เมา เลยบ่ถืกจักเทื่อ เพิ่นเลยบ่ให้ อันนี้ยังต๊อกมาบาดนี้ เอาข้อบักม่วงบาดนี้ เห็นบักม่วงอ่อนซ้อนหลาย เหยียบหัวขึ้นไปเลย แต่ได้บุ เจ็บขาแต่เหมือนมาเนี่ย เรื่องของเรื่องซะได้ยังนี่นะ มื้อนี้สิพาเพิ่นมาเฮ็ดให้เพิ่นดูความสบายใจของเพิ่นซะ
สาธุเด้อเจ้าปู่เจ้าย่า ลูกหลานมาขอขมาลาโทษ บ่ว่าสิเป็นล่วงเกินโดยวาจาหรือการกระทำสิ่งใดๆที่ผิดต่อปู่ย่าตายาย ขอให้ปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าทาง ให้รับรู้ ลูกมาขอขมาแล้ว ขอให้ลูกอยู่ดีมีแฮง
เซาเจ็บเซาปวด
ให้เซาเจ็บเซาปวด ขอให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแฮง ส่วงให้เซาให้หายจากความเจ็บปวด ให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภ ให้ถืกหวยรวยเบอร์เด้อ สาธุ
นี่ มาขอขมาหรือมาขอหวยวะ
ขอทั้งสองอย่าง
โอ้
บ่แม่นโลภ
มึงเกลียให้มึงเซาเจ็บขาซะก่อน มึงจะมาขอหวย คันถืกเลย คันถืกสิบวชอยู่บ่ ถ้าเรามาบอกบวชกูน่าสิบวชอยู่บ่ เอา เอาอีก
สาธุเด้อ มาขอโทษขออภัย ลูกขอหวย ให้ลูกถืกหวยเด้อ ถืกก็ถืกตัวที่ลูกซื้อนั่นล่ะ
คันถืกเด้อบัดนี้
คันถืก
สิให้หยังเรา
ลูกสิซื้อหัวหมูมาถวาย
หมูมาถวาย
มาแก้บน
มาแก้บน เออ
ก็
หันวาจาไปเลย นั่นล่ะ มันศักดิ์สิทธิ์อีหลีว่าซะ มันผู้เฮ็ด มันผู้เฮ็ดให้ ได้บัดนี้ โอ้ ก็ย่างคล่องแท้บัดนี้ โอ้ มันเซาไวแท้วะ โอ้ ย่างรวยๆเลยพุ่นน่ะ เบิ่ง ต้องเท่เลยนั่น จากเมื่อวานย่างบ่ได้เลยน่ะ
ดิ มึงหันยังย่างยากอยู่
เออย่างไวเลยบัดนี้
โอ้
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มาตรฐาน